คิดสิไม่รู้อันนี้
หรือคุณพ่อก็เป็น
คุณพ่อก็เป็น
โอเค
คล้ายๆกันเขาจะไม่สนิทกับพ่ออาจารย์เดาดู
โอเค แล้วที่คุณแม่บอกว่าเรียนหนังสือกลางๆนี่ได้เกรดเท่าไหร่ครับ
เขาไม่มีเป็น GPA เขาก็จะได้แบบ A กับ B C บ้างบางตัวแต่ส่วนใหญ่ก็ A กับ B
ก็รวมเอเวอเรสต์แล้วจะเป็นเท่าไหร่ครับ
เพราะมาสามนิดๆสัก
สามนิด
เห็นไม่ค่อยได้ E นะมาถึงได้
ก็มี
B
B กับนั่นใช่ไหม
อะไรแบบนี้มากกว่า
เอาเป็นสามค่ะประมาณนี้เพราะมันถั่ว
ๆโอเค
มีพวกพละอะไรเขาก็ไม่ค่อยเก่ง
โตขึ้นอยากทำอะไรครับ
ไม่รู้
โตขึ้นอยากเรียนอะไรครับ สนใจอะไรเป็นพิเศษไหม
บอกได้เลยสนใจ
เช่นอะไรอะ
อืม
คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยหนูถนัดอ่ะ
อืม
คอม
คอมพิวเตอร์ด้านไหนฮะยังไง เดี๋ยวนี้เด็กก็เก่งคอมพิวเตอร์กันหมดทุกคนอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ยังไม่รู้ใช่ไหม คุณแม่ช่วยผมถามก็ดีฮะในระหว่างนี้เพราะว่า
ค่ะ
ยิ่งถามเร็วยิ่งมีประโยชน์
ค่ะ
อย่างบางคนมาหาผมนี่ม.6 ม.6 แล้วอะ
เพิ่ง
ถามว่าจะเรียนอะไรยังตอบไม่ได้โอ้พระเจ้ามันไม่ได้ไงแต่ในขณะที่บางบ้านนี่อย่างเงี้ยเรียนป.5 ป.6 ถามจะโตขึ้นจะทำอะไรเด็กตอบได้แล้ว
ค่ะ
ตอบได้ไวก็แปลว่ารู้จักตัวเองเร็ว
ค่ะ
ก็จะได้มุ่งไปในทิศทางนั้นได้ไว
ค่ะ
นะก็จะแปลว่าจะไม่เสียเวลา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
โอเคมีคำถามไหมครับเชิญฮะผมพอรู้ปัญหาแล้วเดี๋ยวแก้ปัญหาให้คุณ ทีทัศน์ จะไม่ใช่เป็นแค่ New T Touch จะเป็น Super T Touch จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าแปลว่าวันนี้เรามาแก้ปัญหา แล้วผมจะทำให้คุณสามารถ ฝึกการควบคุมจิตใจตัวเองให้ได้ เมื่อไหร่เราควบคุมจิตตัวเองได้เมื่อนั้นเรากลายเป็นยอดมนุษย์ คนอื่นเขาไม่ได้มาเขาก็ทำไม่ได้ นะฮะเราก็จะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลย มีคำถามเชิญครับ
ได้ยินไหม อย่างถ้ามันจะเหมือนกับว่าทำไมเขาไม่ค่อยสนิทกับพ่อเขาจะอะไรอย่างนี้อยาก จะแก้ด้วยได้หรือเปล่าคะ <laughs> จะเหมือนกลัวป่ะแฟรงค์ ที่หนูไม่
ไม่กลัว
กลัว แต่ไม่
เด็กๆก็อาจจะเคยโดน ตีโดนว่าโดนตะคอกหนักๆละมั้ง
ก็มี
ใช่ไหม
<laughs> ก็มีใช่ แล้วเขาจะเหมือนว่าคุณพ่อจับผิดเขา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นลูกคนแรก
ค่ะ
เป็นลูกคนแรกพ่อก็จะคาดหวังสูง
อ่า
เหมือนเหอจะคาดหวังสูงจะนู่นนี่นั่นจะกำกับชีวิตเยอะกว่าคนอื่น จะวางแนวทางให้ฝันไปไกลเลยว่าจะให้ลูกทำนั่นนู่นนี่ แล้วไม่ได้ดังใจ
อืม
นะก็จริงๆแล้วคนเข้าใจผิดเป็นพ่อ นะต้องเอาคุณพ่อมาสะกดจิต
อ่ะจริงเหรอ <laughs> ไม่ใช่ลูกใช่ไหม ดีไหมให้ป๊าป๊ามาเนาะ
ลูกก็ทำให้กลายเป็นคนเก่งขึ้นเลย
เออโอเคเดี๋ยวคราวหน้าให้ป๊าป๊ามา เราคุณหมอพูดถูกเลย
นะว่านั่นแหละก็แปลว่าคุณพ่อก็จะคาดหวังสูงใช่หรือเปล่า
อ่า
นะก็ให้คาดหวังต่ำๆหน่อยคือทุกคนก็มีแนวทางชีวิตของตัวเองก็ต้องถามคุณพ่อคุณแม่ว่า ถึงขั้นวางแนวทางชีวิตลูกไว้ถึงขั้นไหนนะเพราะบางบ้านบางทีผมถามเนี่ยพ่อแม่ก็พูดอย่างสบายอกสบายใจเลย นะผมถามขำๆนี่เขาตอบจริงๆนะบอกถ้าหาเมียให้ลูกได้จะทำหรือเปล่าบางบ้านก็บอกว่าจะทำ จะเอาอย่างนั้นเลย บอกไม่ได้ผู้หญิงสมัยนี้มันยั่วผู้ชายมันนู่นนี่นั่น นะเดี๋ยวลูก จะหลงไปอะไรเนี่ยหาเมียให้ลูกยังจะทำเลยแหละ ขนาดนั้นเลยบ้านนี้ขนาดนั้นหรือเปล่าล่ะครับ
ไม่ค่ะไม่